กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับจะมาอัปเดตแผนการเล่นนะครับประจำสัปดาห์ครับว่ามีแผนไหนน่าเล่นน่าสนใจกันบ้างนะครับก็แผนนี้นะเป็นแผนของโออิตะนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะก็ใครยังอยากเล่นลองเล่นนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับ AMF ยืนต่ำลงมานะครับ ไปแผนแรกนะครับที่จะพาไปดูนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ไปกันที่ทวีปเซาท์อเมริกาก่อนเลยครับมาเปิดด้วยเซาท์อเมริกาครับแล้วไปที่ลีกอาร์เจนตินาครับนี่ครับ แล้วไปที่ทีม นี่ทีมนี้นะครับ วิเซนเต้โลเปสนะครับใช่ไหม <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับมาครับ change formation ครับ default เลยนะครับ ก็แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลางครับ CMF ยืนคู่กัน2ตัวนะครับด้านข้างเป็น LMF RMF นะครับปีกต่ำนะครับส่วนด้านบนนะครับเป็น AMF ครับกลางรุก1ตัวครับ CF หน้าเป้า1ตัวนะครับก็แผนนี้นะครับตรงกลางครับ CMF นะครับสามารถปรับเป็น DMF ได้นะครับทุกคนได้ DMF ได้ทั้ง2ตัวเลยนะนะครับจะเป็น DMF คู่หรือว่า CMF 1ตัว DMF 1ตัวก็ได้นะครับส่วน AMF ตรงนี้นะครับปรับเป็น SS หน้าต่ำไม่ได้นะครับได้แค่ CMF แล้วก็ AMF นะครับก็แผ่นนี้นะครับเหมาะกับสาย long ball counter นะครับ long ball out wide นะครับสายออกด้านข้างนะสายโยนนะครับเล่นได้นะครับ long ball counter long ball out wide เล่นได้นะครับแผ่นนี้นะ ก็นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับ รูปอะไรนกยุงไหมเฮ้ยสวยดีนะครับรูปนกยุงนะ ไปครับไปกันที่แผนต่อไปเลยครับ แผนต่อไปครับยังอยู่ที่เซาท์อเมริกาเหมือนเดิมครับแล้วไปที่ลีกชิลีครับทุกคน รู้สึกจะอันนี้นะอันที่4นะครับ โอเคใช่ครับแล้วก็มานี่เลย ทีมที่1 2 3 4 5นะครับทีมที่5นะจากด้านบนนะครับ change formation ครับ default เลยครับ นี่ครับ4 3 1 2นะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลาง DMF กลางรับ1ตัวนะครับด้านข้างนะครับเป็น CMF นะครับทุกคนแผนแปลกปะล่ะ เป็น CMF นะครับส่วนด้านบนนะครับเป็น AMF นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ CF หน้าเป้า2ตัวนะครับแผนนี้นะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะเมสซี่ผมยืนงงเลย <laughs> ก็แผนนี้นะครับ แปลกๆไหมนะครับปกติ 4 3 1 2เนี่ยเราจะเห็นเป็น LMF RMF นะครับแต่ว่าแผนนี้เป็น CMF นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยครับทุกคนมาดูครับว่าปรับได้ไหมนะครับปรับได้นะครับทุกคน ปรับเป็น LMF RMF ได้นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับส่วน AMF ตรงนี้ ปรับเป็น SS หน้าต่ำไม่ได้นะได้แค่ CMF นะครับ นี่ไปยืน CMF ไม่ได้อีกนะ นี่ก็ได้นะครับก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย long ball counter นะครับ long ball out wide นะครับ long ball counter long ball out wide นะครับสายโยนยาวเหมือนกันนะเล่นได้นะแต่ว่าถ้าจะเล่นสายโยนยาวผมแนะนำให้เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่าเนี่ยนะครับเป็น LMF RMF ดีกว่านะครับปีกด้านข้างนะเป็น ตำแหน่งปีกดีกว่านะครับส่วนหน้าเป้าปรับเป็น SS ได้เหมือนเดิมนะครับทั้ง2ตัวเลย นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับจากลีกชิลีนะครับ ไปครับไปดูแผนต่อไปกันเลยครับ มาครับแผนต่อไปครับไปกันที่ทวีปยุโรปครับทุกคน แล้วไปที่ลีกอิตาลีนะรู้สึกจะ น่าจะอิตาลี2นะครับเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงนะ น่าจะนี่ครับโมเดนา FC นะครับรูปนกนะรูปนกสีเหลืองๆนะครับ มาครับ change formation ครับ default เลย นี่ครับ 4-3-2-1 นะครับแผนนี้เป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลางครับแน่นๆเลยครับ DMF กลางรับ1ตัว CMF คู่กัน2ตัวนะครับส่วนด้านบนครับโอ้โห AMF คู่กัน2ตัวครับหน้าเป้า CF 1ตัวนะครับก็แผนนี้นะครับเรียกง่ายก็คือแผนต้นไม้นั่นเองนะ <laughs> นะครับเป็นรูปแบบ เหมือนต้นไม้อะเหมือนต้นคริสต์มาสนะครับ ก็ตรง กลางนะครับ CMF ตรงนี้นะปรับเป็น DMF ทั้ง3ตัวก็ได้นะครับหรือ CMF 2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้นะปรับได้หมดเลยนะครับแต่แนะนำให้เป็น CMF 2ตัวแล้วก็ DMF กลางรับ1ตัวอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ ก็ AMF ตรงนี้ปรับเป็น SS ไม่ได้นะครับทุกคนได้แค่ AMF นะกลางรุกอย่างเดียวนะครับก็เหมาะกับสาย long ball counter นะครับ long ball out wide นะครับเล่นได้นะครับ long ball counter long ball out wide นะงงปะ <laughs> แผนนี้ควรจะแบบเล่นตรงกลางนะจริงๆแล้วนะแต่ว่าในสไตล์แผนทีมของเขาเนี่ยคือแบบเป็น long ball สายโยนยาวนะเป็นสายบอลยาวทั้งนั้นเลยนะครับก็ลองไปเล่นดูนะไม่รู้จะ เข้ากับสายโยนยาวไหมครับแผนนี้นะ <laughs> จริงเหมาะกับแบบพวก position นะครับคือเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยนะนะครับเพราะว่าบุกตรงกลางเนี่ยไม่มีปีกเนี่ยมันก็เล่นลำบากหน่อยนะครับถ้าบุกด้านข้างเนาะ นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับเฮ้ยเหมือนนอริทเลยนะ นอริทก็เป็นรูปนกนะครับ นกสีเหลืองเหมือนกันเลยนะ ไปครับไปทีมต่อไปกันเลยครับ มาครับทีมต่อไปไปกันที่ ลีก เดี๋ยวนะ AFC นะครับ AFC ก็ต้องไปอาเซียนนะครับนี่แล้วก็ AFC นะครับ แล้วไปที่ทีม นาซาจิปะ นี่นะครับนาซาจินะ มาซันดาล่าเหรอ ทีมจากเกาหลีปะเนี่ย <laughs> เดาเอานะครับนี่ครับ change formation default ครับนี่ครับ5-2-1-2ครับโอ้โหแผนหลัง5แน่นๆครับแผนนี้นะ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง5ตัวนะครับตรงกลางครับ DMF อีกกลางรับอีกนะเป็น DMF แล้วก็เป็นกลางรับอีก2ตัวนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ผมขอเปลี่ยนแป๊บนึง ยิงแบบนี้ก็ได้ด้านบนนะครับเป็น AMF นะครับกลาง รุก1ตัวนะครับหน้าเป้า CF หน้าคู่นะครับแผนนี้นะ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย long ball counter นะครับ long ball position เล่นได้นะครับ long ball counter long ball position เล่นได้นะแผนนี้นะครับ DMF ตรงนี้นะครับสามารถปรับเป็น CMF ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับหรือเป็น DMF กลางรับไปเลย2ตัวก็ได้นะครับแต่ว่าแบบ ลองเล่นเป็น DMF ทั้ง2ตัวแล้วรับหลังอีก5ตัวโอ้โหจะบุกยังไงวะเนี่ย รับกี่ตัว5 7ตัวนะครับ ไม่รวมผู้รักษาประตูนะรับ 7 ตัวนะครับแผนนี้นะลองไปเล่นดูนะครับแต่ว่า AMF นี่แบบยืนตรงกลางคนเดียวเลยโดดเดี่ยวเหลือเกินนะครับ CF หน้าคู่นะครับแผนนี้นะ AMF ปรับเป็น SS หน้าต่ำไม่ได้นะครับทุกคนได้แค่ CMF นะแล้วก็ SS CF นะครับปรับเป็น SS ได้เหมือนหน้าต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับแผนนี้นะ น่าจะรับแน่นๆไปเลยปะ ลองดูระหว่าง CMF 1 ตัวกับ DMF 2 ตัวนะครับ อันไหนจะแบบเหมาะกว่ากันนะนี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับจาก ลีก AFC นะครับ ไปครับไปกันที่แผนต่อไปครับไปกันที่ลีกบราซิลนะโอ้โหเซาท์อเมริกามาเยอะนะพี่อันที่นี้นะครับเซาท์อเมริกา บราซิลนะครับแล้วไปที่ทีมซานโตสครับ ซานโตส FC นะครับนี่ change formation ครับ default เลยนะครับนี่ครับ 4-3-1-2 นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับเอาแล้วผมจะเปลี่ยน <laughs> คาร์ลอสทำไมวะเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ DMF กลางรับ1ตัวนะครับ CMF คู่กัน2ตัวนะครับด้านบนเป็น AMF ครับกลางรุก1ตัว CF หน้าเป้าหน้าคู่นะครับหน้าคู่2ตัวนะครับก็แผนนี้นะครับตรงกลางนะครับ CMF ตรงนี้นะปรับได้แค่ DMF แล้วก็ CMF นะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับส่วน AMF ตรงนี้ปรับได้แค่ CMF นะครับปรับ SS หน้าต่ำไม่ได้นะครับแล้วก็ CF ปรับเป็นหน้าต่ำ SS ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็แผ่นนี้นะครับสังเกตไหมนี่นะครับ ยืน3ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยเบลลิงแฮมนะครับเอนโซแล้วก็ อะไรวะ ลืมชื่อโตลินี่นะครับ โตนาลี่ไม่ใช่โตลินี่ โตนาลี่นะครับจะยืนแบบติดกันเลยนะเกาะเลยนะครับตรงกลางนะ AMF อีก1ตัวนะครับคือแบบมันยืนบีบกันไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ Change Formation นะครับ ของ 4-3-1-2 นะ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ Regional จะยืนห่างนะครับยืนห่างออกมานะครับแต่ว่า ของทีมซานโตสนะครับ จะยืนชิดเข้ามาเลยเป็นไงครับเนี่ยเจาะเน้นเล่นตรงกลางเลยนะครับก็แผนนี้นะครับเล่นในทุกสไตล์นะครับ position quick counter นะครับ long ball counter เอาวงเอาวายเล่นได้หมดนะครับเล่นในทุกสไตล์เลยนะลองไปเล่นดูนะครับแผนแบบกลางแน่นๆแบบยืนชิดกว่าเดิมอีกนะ ปกติแบบยืนห่างๆนี่ก็เล่นยากแล้ว <laughs> อันนี้แม่งยืนชิดกันเลยนะครับไม่รู้จะแบบ โดนเจาะด้านข้างง่ายหรือเปล่านะลองไปเล่นดูนะครับ ก็นี่นะครับสัญลักษณ์ทีมนะครับซานโตสนะครับจากลีกบราซิลนั่นเองนะครับไปครับ ไปกันที่แผนต่อไปครับ ไปกันที่ลีกอเมริกากันบ้างครับแล้วไปทีมจาก USA ครับ ไปที่ทีม วอชิงตันครับนี่วอชิงตัน DC นะครับมาครับ change formation default ครับ นี่ครับ 4-3-1-2 นะครับแผนนี้เป็นแผนกองหลัง 4 ตัวนะครับตรงกลางครับ CMF ยืนเรียงกันเลยนะครับ3ตัวแน่นๆไปเลยนะด้านบนเป็น AMF ครับกลางรุก 1 ตัวนะครับหน้าเป้า CF 2 ตัวนั่นเองนะ ก็คล้ายๆแผนเมื่อกี้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้มาแบบ เมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ เป็นรูปเพชรนะครับอันนี้เป็นแบบแถวตรงไปเลยนะ แนวเดียวกันหมดเลยนะครับ CMF นะครับก็แผนนี้นะครับ CMF นะครับสามารถปรับเป็น DMF ได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับหรือจะเป็น CMF 3 ตัวก็ได้นะครับเหมือนกันนะส่วน AMF ตรงนี้นะครับปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะครับ CF ปรับเป็น SS หน้าต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ แผนนี้นะครับเหมาะกับทุกสไตล์นะเล่นได้หมดเลยนะเหมือนกับแผนของซานโตสเมื่อกี้เลยนะครับคือมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันนะสาย Quick Counter นะครับ Position Long Ball Long Ball Counter เอาหวายเล่นได้หมดเลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะนี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับวอชิงตัน DC นะครับ ไปครับไปกันที่แผนสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้ครับ ทวีปยุโรปครับแล้วไปที่ลีกสเปนครับนี่ไปที่ลีกสเปนครับแล้วแน่นอนครับไปที่ทีมนี้ครับเรอัลมาดริดครับ ความร้อนแรงของ มาดริดนี้หยุดไม่อยู่จริงนะตอนนี้นะครับ default เลยครับนี่ครับ 4-2-2-2 นะครับกลับมาอีกแล้วครับแผนนี้นะครับแผนนี้เป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลางครับ DMF คู่กัน2ตัวนะครับแล้วด้านบนครับ AMF คู่กันอีก2ตัวนะครับไม่พอครับ CF หน้าเป้าคู่อีก2ตัวนะครับโอ้โห แผนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับหลายๆคนคงรออยู่แน่นอนนะครับแผน กลางรุก2ตัวแล้วแบบเน้นเจาะตรงกลางนะครับก็แผนนี้นะครับ DMF นะครับตรงนี้นะสามารถปรับเป็น CMF ได้นะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะหรือจะเป็น DMF 1ตัว CMF 1ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะขอปรับจูดไปเล่นด้านบน ส่วน AMF ตรงนี้นะครับเล่นเป็น SS ไม่ได้นะได้แค่ CMF แล้วก็ AMF กลางรุกนะครับส่วนหน้าเป้าครับเหมือนเดิมครับ CF ปรับเป็น SS ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็แผ่นนี้นะครับ เหมาะกับสาย Position นะครับ Quick Counter Out Wide นะครับ เล่นได้นะครับ Position Quick Counter Out Wide เล่นได้เลยนะครับแผนนี้นะแผนจากทีม Real Madrid นะครับนี่นะ หยุดเขาไม่อยู่จริงครับไอ้หนูคนนี้ครับจูดเบลนะ โหดเกินนะตำแหน่ง กองกลางบ้าอะไรครับยิงเกือบทุกแมตช์นะครับจูดเบลไม่ยิงก็แอสซิสต์นะโอ้โหถือว่าไปอยู่แบบถูกทีมแล้วก็ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะอายุ20อะทุกคนคิดดูเถอะ นะครับ จะโหดไปไหนครับเนี่ยคือแบบผมต้องดูมาดริดทุกอาทิตย์นะแม่งจูดเบลแม่งโหดจริงนะถ้าใครแบบได้ดูเขาเล่นตอนนี้นะครับอยู่กับมาดริดนะครับก็ ลองไปดูกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้ดูนะครับว่าโลโฮเล่นแบ็คขวาได้นะแต่ว่าเป็น extra front man ไงก็จะแบบ off style ไปนะครับไม่มีสไตล์นะถ้าเอามายืนเป็นแบ็คขวานะครับ